สวัสดีคุณผู้ชมกันทุกๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมกลับเข้าสู่ช่องลักเชอร์นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกราคน็ตฟรีนะครับวันนี้นะครับเป็นเครือข่ายของ AIS นะครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับขอบคุณมากเลยนะครับก็ AIS เนี่ยทุกคนขอมาเยอะมากๆนะครับผมกด3มารัวๆเลยนะครับก็ได้ทําให้แล้วนะครับผมก็ต้องขออภัยในความล่าช้าด้วยนะครับผม ส่วนมากก็จะแจกเป็นทูมูฟนะครับเพราะว่าทูมูฟเนี่ยมันมีเยอะมากๆนะครับก็ทุกคนครับผมผมมีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับผมก็ราคาเริ่มต้นเนี่ยนะครับ25บาทแล้วก็50บาทนะครับผมซึ่งสิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ยนะครับก็คือชมคลิปก่อนใครนะครับแล้วก็จะได้รับรหัสเน็ตที่เฉพาะสมัครสมาชิกเท่านั้นถึงจะได้นะครับที่ผมไม่เผยแพร่ในสาธารณะเนี่ยนะครับก็จะได้รับไปด้วยนะครับผมนะ ก็ใครที่อยากจะสนับสนุนนอกจากการกดไลค์เข้ามาดูคลิปแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถสมัครสมาชิกได้เช่นเดียวกันนะครับผมโอเคนะครับผมก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมคําเตือนนะครับไม่ควรมีตังในซิมนะครับเพื่อป้องกันการโดนหักเงินนะครับผมแล้วก็คําแนะนํานะครับผมใส่ให้ครบทุกตัวนะครับผมรหัสเน็ตทุกตัวมีเงื่อนไขนะครับถ้าซิมของคุณตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตก็สามารถใช้งานได้นะครับแต่ถ้าซิมของคุณไม่ตรงตามกับเงื่อนไข ก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับเพราะฉะนั้นใส่ให้ครบทุกตัวนะครับโอเคนะครับวันนี้มีแค่5ตัวนะผมไม่ได้เอามาเยอะแต่คือคัดแต่ตัวเด็ดๆมาให้เลยนะครับยังไงก็ฝากกดติดไลค์กดติดตามด้วยกันละกันนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับรหัสเนตัวแรกดอกจัน7 7 7ดนะครับดอกจัน7704สี่เหลี่ยมสําหรับตัวนี้นะครับ2องกิกนะครับใช้งานได้7วันหรือว่า1สัปดาห์เลยนะครับผม ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน777นะครับดอกจัน7704สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ2กิกนะครับผมใช้งานได้7วันหรือวัน1สัปดาห์นะครับแล้วก็สำหรับร้านเน็ตฟรีตัวที่2นะครับดอกจัน777นะครับดอกจัน2 2 0 0 1สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ25กิกนะครับผมใช้งานได้30บวันหรือว่า1เดือนเลยนะครับผมก็ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน 777นะครับดอกจัน2 2 0 0 1สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ25กิกนะครับผมใช้งานได้30วันหรือว่า1เดือนเลยนะครับแล้วก็ตัวที่3นะครับผมดอกจัน550นะครับดอกจัน3362นะครับผมสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับผมก็2กิกนะครับผมใช้งานได้1ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็ <Workers. S 2> ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน550นะครับดอกจัน3362สี่เหลี่ยมสําหรับตัวนี้นะครับ2กิกนะครับผมใช้งานได้1ชั CH ่วโมงนะครับแล้วก็สําหรับตัวที่4นะครับดอกจัน550นะครับดอกจัน3 4 0 4สี่เหลี่ยมสําหรับตัวนี้นะครับ4กิกนะครับผมใช้งานได้7วันหรือว่า1สัปดาห์เลยนะครับก็ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน550นะครับดอกจัน 3 404สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ4กิกนะครับผมใช้งานได้7วันหรือว่า1สัปดาห์เลยนะครับแล้วก็สำหรับตัวที่5ตัวสุดท้ายสำหรับคลิปนี้แล้วนะครับผมก็ดอกจันท777ดนะครับดอกจันท7็ดเสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับผม5กิกนะครับใช้งานได้30วันหรือว่า1เดือนเลยนะครับผมก็ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจันท777นะครับดอกจันท7็ดเสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ 5 g b กใช้งานได้30วันหรือว่า1เดือนเลยนะครับผมโอเคนะครับผมสัตวีนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับยังไงก็ฝากไลค์กดติดตามให้ด้วยกันกันนะครับผมก็ทุกคนครับผมอยากได้รหัสเด็ดของเครือข่ายไหนะเนี่ยคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ t m o v m กด e นด1นะครับผมแล้วก็ DTAC กด2 a i s กด3นะครับผมคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยทำให้นะซึ่งมัน จะไม่ได้นานมากเพราะว่า1วันเนี่ยนะครับเราลง2คลิปนะครับห้าโมงเช้าและ5้าโมงเย็นไม่อยากพลาดเนี่ยกดติดตามไว้ด้วยเลยครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวรอดูเลยนะครับว่าคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นของเครือข่ายไหนนะสำหรับคลินี้ผมก็ต้องขอตลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับซีอูเเกนครับผม